โยโยโยก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะสัชโมของเรานะครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกมมาแล้วกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งก็ต่อเนื่องกันเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าตัวอย่างตัวละครเมจิกไม่ใช่เมจิก Angela นะครับน่าจะมาเร็วนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ drop มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่วงประมาณสี่ทุ่มเนอะนะครับผมไม่ได้ตามนะผมเพิ่งมาดูตอนห้าทุ่มนะครับผมก็เห็นพอดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า gameplay ทางฝั่งของ Angela นะครับจะเป็นยังไงนะครับผมว่ามันจะเป็นแท้งที่บินได้หรือเปล่านะครับผมผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะครับกับตัวละครตัวนี้นะครับผมว่าจะออกเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับก่อนเข้าสู่วิดีโอนะครับผมขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะโอเคครับไปเข้าสู่วิดีโอกันเลยครับ ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้ห้าร้อยและติดนั้นต้องใช้เงินถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ โอเคครับมานะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยนะครับวิดีโอหนึ่งนาทีสิบสามวินาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาดู breakdown กันเป็นช็อตๆไปนะครับผมดูรอบแรกโดยที่ไม่หยุดก่อนนะ Vanguard นะครับ Angela นะฮะ
Are tainted. I fight to reclaim them each day.
บินได้จริงด้วยว่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คลิกซ้ายใช่ไหม คลิกขวาเป็นโล่นะครับ ลากลากโอ้โห บินไปแทงหนึ่งทีแล้วก็ลาก ผลักตกเหวนะฮะ มันไม่มีหลอดบินปะ โอเคครับอ่ะลงพื้นจะเป็นขวาจริงด้วยแต่ที่ผมคิดนะครับ โอ้โหลากแทงมาแบบนี้เลยนะครับ อุ้ยผม แล้วก็บินได้นะครับผม
Now is the time for salvation!
อันตินะฮะ ปาหอกไปแล้วก็ศัตรูอยู่ข้างในจะโดนตรึงนะครับออกไม่ได้นะครับผม โอ้โห ผมไม่ใช่แค่ตรึงอย่างเดียวนะดูดเข้ามาตรงกลางด้วยครับ
Overconfidence will destroy you.
โอเคโอเคเมื่อกี้ก็เหมือนกับ combo กับทอเนอะนะครับซึ่งก็เป็น combo ที่เป็นไปได้นะเพราะว่าทอกับ Angela มันอยู่ในเกมเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของทางฝั่งของ gameplay Angela นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมทีละช็อตกันเลยนะครับว่าเรารู้อะไรบ้างนะครับในตัวอย่างนี้นะนะครับผม แน่นอนครับดีไซน์ดีไซน์ก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนเอาแบบดูแม่งทุกอย่างเลยนะครับผม ดีไซน์นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับผม Big Mommy นะครับผม with the muscles นะครับผมผมก็ เท่นะนะครับเป็นเหมือนกับหญิงแกร่งนะนะครับไม่ค่อยสนใจรูปลักษณ์ภายนอกหรอกนะครับผมอืมมาเพื่อสู้นะครับผมมาเพื่อสู้นะครับ
My birth and past are tainted. I fight to reclaim them each day.
อืม อย่างแรกเลยนะครับที่เรารู้ตอนนี้นะครับผมก็คือเลือดหกร้อยเนอะนะครับก็คือเลือดเท่ากับทางฝั่งของพวก tank dive ทั่วไปนะครับกัปตันเมกาผมไม่แน่ใจตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับแต่หกร้อยนี่คือเป็นเลือดของแดงอ่า tank dive นะครับเกาะนะครับเลือดสามร้อยนะครับผมแล้วก็อาวุธเนี่ยเป็นหอกนะฮะเออก็ infinite นะครับผมแล้วก็หลอดตรงกลางนี่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรนะครับแล้วก็มี skill shift นะครับเป็น skill พุ่งนะครับ skill E เป็น skill เหมือนกับจะดิ่งตัวเองลงพื้นเนอะนะครับ อ๋อน่าจะเพิ่มจากระยะการที่บินปะ นะผมว่าเดานะผมว่าอาจจะเพิ่มจากระยะที่บินนะครับแบบว่ายิ่งบินนานมันยิ่งชาร์จนะครับตรงกลางนะฮะเห็นไหมมันเพิ่ม พอเหลืองปุ๊บเราสามารถที่จะคลิกซ้ายเพื่อแทงได้นะครับแล้วมันจะใช้หลอดตรงกลางทั้งหมดเลยนะครับผม อ่านี่สามารถสามารถกดคลิกขวานะครับกัน damage ได้นะครับผมสามร้อย damage เนอะนะครับ กด shift นะครับผมจะทำการพุ่งนะครับซึ่งพุ่งเนี่ยมันจะมีหลอดนะครับหลอดทางขวานะครับผมมีหลอดจำกัดอยู่เนอะนะครับอันนี้ก็เห็นว่าพุ่งเสียบ นะครับศัตรูที่โดนเสียบนะครับจะถูกลากไปกับหอกเลยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ากระแทกกำแพงมี damage หรือเปล่านะผมขอดูเป็นแบบ frame by frame แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนว่ามันมีกระแทก กระแทกกำแพงมี damage หรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ไม่น่ามีนะทุกคนอันนี้มันคลิกขวา คลิกขวาเสียบนะครับผมเฮล่าก็ตายนะครับผมอันนี้คือ ไม่น่ามี damage นะฮะอืม เดี๋ยวนะแล้วมันคลิกขวามันถึงเป็นเสียบอ่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คลิกขวาเสียบด้วยซ้ำครับเป็นคลิกซ้ายนะนะครับเออคลิกซ้ายคลิกซ้ายไม่ใช่ skill อันนั้นคลิกขวากลางโล่นะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเห็นว่าอ่าหลอดตรงกลางเต็มนะครับเป็นสีเหลืองนะครับบินมา นี่ครับเหมือนผมรู้สึกว่าการโจมตีนะครับที่แบบว่าบินมาแล้วชาร์จเต็มเนี่ยการโจมตีมันจะเป็น knock up นะคือแบบจะเด้งศัตรูนะครับอย่างเห็นในเวนอมเนี่ยเวนอมเนี่ยโดนทิ่มแล้วมันตัวมันเด้งนะครับผมว่าน่าจะเป็นหลอดตรงกลางตรงนี้นะครับบินจนเต็มนะครับแล้วก็พอเต็มนะครับคลิกซ้ายปุ๊บศัตรูจะถูก ซี ซี เด้งไปข้างหลังนั่นเองนะครับแต่มันไม่ได้มึนนะแค่เด้ง แล้วก็กด shift นะครับผมนะฮะมันไม่ได้แค่ลากตัวเดียวนะครับมันลากศัตรูทุกตัวอย่างอันนี้นะครับกัปตันอเมริกากับเวนอมนะครับโดนลากไปทั้งคู่นะครับผม อืม อ่านี่กด shift นะครับผมแล้วก็กด E ป่ะเมื่อกี้น่าจะ E นะครับผมเพื่อที่จะลงมาที่พื้นนะครับ อ่ากด E นะครับผมดิ่งตัวเองลงพื้น นะครับทำ damage นะครับผมแล้วก็มีออร่าที่พื้นนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลอะไรหรือเปล่านะนะครับออร่าที่พื้นนะครับผม เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะครับเออทุกคนสังเกตปะเลือดนะครับหกร้อยหกร้อยหกสิบนะครับหกร้อยเก้าสิบ นะครับมันเพิ่มจากการโจมตีนะครับ เห็นไหมตอนนี้เนี่ยขวานฟันหนึ่งทีนะครับผมเลือดเพิ่มสามสิบ ขวานฟันอีกหนึ่งที เลือดเพิ่มอีกสามสิบนะครับผมเอ่อทุกคนครับผมมาจากอนาคตนะคือผมเนี่ยกำลังตัดวิดีโออยู่นะครับและทีนี้เนี่ยผมเพิ่งสังเกตอะไรได้บางอย่างนะครับคือ skill Angela นะครับเวลากด E แล้วมันดิ่งลงพื้นเนี่ยนะครับผมพูดถึงเรื่องของ เอ โอ อี ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยทุกคนสังเกตนะเนี่ยพอเขาสร้าง เอ โอ อี ใช่ไหมครับพอฟันศัตรูปุ๊บเนี่ย เอ โอ อี ปุ๊บเขาได้เกาะมาก่อนสามสิบนะครับ ฟันศัตรูปุ๊บเกาะเพิ่มมาสามสิบเห็นไหมเห็นเลือด Punisher ไหมครับ Punisher ได้เกาะด้วยนะครับอีกสามสิบนะครับเท่ากับว่า Angela เนี่ยเวลาดิ่งนะครับผมแล้วก็ฟันศัตรูนะครับที่อยู่ในไอไอ area อันเนี้ยนะครับผมจะทำให้เพื่อนได้เกาะด้วยนะ เออนะครับให้เกาะเพื่อนด้วยนะครับเห็นไหมครับ Punisher ได้เกาะนะครับผมอ่ะปกติ Punisher เนี่ยมันไม่มีเกาะของมันนะครับฉะนั้นเนี่ย Punisher เนี่ยน่าจะได้เกาะหกสิบนะครับจาก skill E ของ Angela ที่มันเป็นวงที่พื้นอันเนี้ยนะครับผมผมคาดเดานะนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับตอนที่ผมเนี่ยกำลังนั่งตัดวิดีโออยู่นะครับ คือเนี่ยสไตล์การเล่นนะครับผมมันจะเป็นการลากนะครับผมแทงคือถ้ามันบินอ้อมมาข้างหลังได้นะครับแล้วมันลากแทงเนี่ยไปด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าแทงโดนลุมกินโต๊ะเลยครับ มันคือแทงที่ฆ่าแทงนะครับผมเหมือนกับวูล์ฟเวอรีนเลยนะผมที่ผมรู้สึกได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะเลือดเลือดมันเด้งจากการโจมตีเห็นป่ะครับ เลือดมันเด้งจากการโจมตีนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าไอออร่าที่พื้นเนี่ยมันมีผลหรือเปล่านะเหมือนว่าทุกคนสังเกตป่ะเวลามันฟันอ่ะมันจะมีออร่าที่พื้นขึ้นมาตลอดนะครับเหมือนกับว่าพออยู่ในวง skill E เนี่ยนะครับผมจะทำให้นางเนี่ยได้ตีแล้วเพิ่มเกราะหรือเปล่านะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจผมครับ slow ไม่เจอโอเคนะครับผมเดี๋ยวดูนะเวลานางกด E นะครับผมพอวินมาปุ๊บกด E ลงตึ้มนะครับเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนกับว่าโซนที่พื้นขึ้นมานะครับผม พอฟันปั๊บนะครับเลือดเกาะเกาะจะเด้งสามสิบนะครับเพราะทุกครั้งที่ฟันเนี่ยจะมีออร่ากระจายเห็นไหม ฟันปุ๊บจะมีออร่ากระจายนะครับ ฟันปึ้งนะครับมีออร่าอ๋อหรือออร่าเนี่ยมันทำ damage วะนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันฟันมันฟันทางฝั่งของอ่าอ่า แมอ่าแมกนิโตนะครับ ปึ้งนะครับแต่ว่าด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยโดน damage ด้วยเนอะนะครับผมเอออันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น passive นะครับในการฟันแล้วดูดเลือดอ่าได้เกาะหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับถ้าฟันแล้วได้เกาะเนี่ย เก่งมากนะเป็นแทงไดที่เก่งมากๆนะครับผมแล้วก็บวกกับว่า มีแบบ area ข้างล่างนะที่เหมือนกับว่าใครที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยจะโดน damage ทุกครั้งที่นางโจมตีด้วยนะครับอืม ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นตัวไดแนวหลังที่แบบเก่งๆนะครับแต่ว่าผมว่ากลายว่ามันเป็นตัวไดแนวหน้ามากกว่านะลากศัตรูไปฆ่าคนเดียวเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นแนวทางการเล่น Angela ที่ดีที่สุดนะครับ อืม แล้วก็กด E นะครับ กด E เพื่อบินขึ้นฟ้านะครับผม อ่า แล้วก็โจมตีได้นะครับผม อันนี้เนี่ยผมว่านะครับ ตอนแรกที่เราเห็น skill ของทางฝั่งของเนี่ยครับช็อตนี้นะครับช็อตช็อต ช็อตแรกเลยผมหาก่อนนี่ช็อตนี้นะครับ ทุกคนเห็นว่ากด E เสร็จปุ๊บ skill E ไม่มี cooldown ครับ เท่ากับว่า Angela เนี่ยส่วนมากจะอยู่บนฟ้าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้า skill กดดิ่งลงมา มันไม่มี cooldown นะครับ เท่ากับว่าเขาสามารถที่จะบินต่อได้นะครับผม แต่ว่าพอบินเสร็จแล้วเนี่ยกว่า skill ดิ่งจะมาก็คือรอ สิบสอง วินะครับผม อืม อ่านี่คือแทงไปนะครับ E เห็นไหมครับ E เนี่ยมันไม่ติด cooldown นะครับ ฉะนั้นเนี่ย skill ดิ่งไม่ติด cooldown แต่ skill บินนะครับ และที่จะดิ่งมาอีกรอบติด cooldown นะครับ ฉะนั้นเนี่ยแทบจะการันตีเลยครับว่า Angela เนี่ยส่วนมากจะอยู่บนฟ้านะครับผม อ่าเนี่ย บินได้เลยครับ แล้วก็ติด cooldown สิบสอง วินะครับ เพื่อที่จะมี skill ดิ่งอีกครั้งนะครับผม ฉะนั้น Angela เป็นแทงที่บินนะครับผม เป็นแทงบิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม
Now is the time for salvation!
แล้วก็ ultimate นะครับผม กด Q หนึ่งทีนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Q ครั้งที่สองหรือว่านางจะ auto พุ่งไปเองนะ อันนี้มันไม่มีอะไรบอกเลยครับ เนี่ยมันระเบิดปุ๊บ นางนางโดดเข้าไปเองเลยนะครับผม ทำ huge damage มากๆนะครับ น่าจะประมาณร้อยหนึ่งได้เลยนะ damage เนี่ยนะครับผม แล้วก็ อ๋อ แล้วก็เสานี้มีเลือดนะครับผม อืม เสามีเลือดนะ เสาสามารถที่จะโดนโจมตีได้นะครับ สามารถที่จะพังได้นะครับผม ผมว่า ผมว่า ulti ของ support ก็น่าจะทำให้รอดอยู่นะเสาเนี้ยนะครับ อืม เสานี้น่าจะแบบ ulti Invis นะครับ หรือว่า ulti อ่าลูน่าเนี่ยก็น่าจะรอดอยู่นะฮะ แต่ว่าก็เป็น ulti ที่ใช้ combo กันได้หลายตัวมากเลยนะ การที่แบบมี stun ศัตรูทุกตัวในวงเนี่ย เก่งมากนะครับผม อืม อันนี้ก็อย่างที่เห็นในตัวอย่างเนอะเขาก็ใช้ combo กับทอให้ดูนะครับ ก็คือดูดมาแล้วทอเหยียบพื้นเลยนะครับผม อ่า ก็เป็น combo นะครับ คู่หูพี่น้องนะครับผมที่จะมานะครับในซีซั่นสี่นี้นะครับผมก็ได้ตื่นเต้นเลยนะครับผม แต่ว่าในฐานะที่เป็น main support ผมก็ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าแท้งจะโดนลักพาตัวไปโดย Angela อีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องระแวงวูล์ฟเวอรีนไม่พอ ต้องระแวง Angela อีกนะครับผม โอเคครับ เป็น gameplay ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับแท้งตัวใหม่นี้นะครับผมเพื่อนคิดยังไงครับกับตัวละครนี้นะครับตื่นเต้นกันไหมนะครับผมสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมส่วนตัวผมตื่นเต้นมากนะครับผมอยากเห็นอยากเล่นนะครับอยากลองเอาไปเล่นจริงๆแล้วนะครับผมโอเคครับผมก่อนจากกันไปนะครับขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้านขั้นเทพนะครับร้านเติมเกมนะครับเติมไวเติมเร็วทันใจนะครับต้องร้านขั้นเทพนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
Overconfidence will destroy you.